ครับมาแลที่จังหวัดสงขลากันบ้างนะครับพี่น้องประชาชนชาวหาดใหญ่เองก็มีการ walk in เข้ารับวัคซีนเข็มกระตุ้นสร้างภูมิคุ้มกันโควิด -19 อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ในช่วงตรุษจีนนี้ด้วยครับ ที่จุดบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 ของโรงพยาบาลหาดใหญ่สนามกีฬาจิรนครตั้งแต่ก่อนตรุษจีนก็มีพี่น้องประชาชนนะครับ walk in เข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องโดยมีทีมแพทย์พยาบาลของโรงพยาบาลหาดใหญ่เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและอสมคอยบริการอำนวยความสะดวกแก่พี่น้องประชาชนที่เข้ารับการฉีดวัคซีนพี่น้องประชาชนก็สามารถเลือกฉีดวัคซีนได้นะครับก็มีทั้งไฟเซอร์แล้วก็แอสตราเซเนกาแต่จะมีทีมแพทย์พยาบาลคอยให้คำแนะนำการปฏิบัติอย่างเป็นกันเองด้วยโดยบรรยากาศเทศกาลตรุษจีนปีนี้พี่น้องประชาชนส่วนใหญ่ครับบอกว่าตั้งใจมารับการฉีดวัคซีนเนื่องจากว่าเทศกาลตรุษจีนจะมีกลุ่มของญาติพี่น้องนะครับตั้งแต่วันไหว้วันจ๋าและก็วันเที่ยวทั้งนี้เพื่อลดอัตราเสี่ยงของการแพร่ระบาดและก็สร้างความมั่นใจในความปลอดภัยกับสมาชิกในครอบครัวด้วยครับ
นางเรวดีบุรีบุญสินผู้รับวัคซีนเข็ม3ไฟเซอร์นะคะก็บอกว่าช่วงเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะมีญาติพี่น้องเดินทางมาจากต่างจังหวัดนะคะ
ครับ
ร่วมญาติไหว้บรรพบุรุษแล้วก็ไปท่องเที่ยวกันก็เลยอยากจะสร้างความมั่นใจนะคะโดยการที่มาฉีดวัคซีนไว้ก่อนนะคะเพื่อจะได้ปลอดภัยค่ะ
อืม
ก็ถึงได้เลือกไฟเซอร์ ตอนนี้ก็ปกติค่ะ ไม่มีอาการอะไรค่ะ อยากให้มาฉีด เพราะว่าเราแบบต้องไปไหน มันจำเป็นต้องฉีดอะค่ะ ป้องกันไว้ดีดีค่ะ ช่วงตรุษจีนอาจจะเจอญาติเจออะไรอย่างนี้เราก็ มาฉีดดีกว่าด้วยความสบายใจอะค่ะ ค่ะ ไม่ต้องกังวลอยู่ค่ะ
เช่นเดียวกับนางสุขใจคำชูที่มารับวัคซีนเข็ม3แอสตราเซเนกานะคะก็เพราะมั่นใจค่ะว่าวัคซีนเนี่ยจะสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้แม้ว่าตัวเองจะมีโรคประจำตัวค่ะ
ซีโนแวคเข็มที่2เป็นแอคต้าเข็มที่3แอคต้าค่ะก็อยากจะมา ฉีดนั่นแหละเพราะว่าก็กลัวติด นะถ้าว่าเราฉีดแล้วเวลาติดแต่มันรักษาง่ายกว่า ถ้าเราไม่ฉีดเลยอ่ะมันจะรักษายาก เพราะว่าพี่น้องของเราติดมาแล้วหมดเลยครอบครัวแต่วัคซีนเนี่ยมันไม่ได้คุ้มกัน โรคหรอกแต่ว่าถ้าเราติดแล้วมันจะรักษาง่ายขึ้น เชื้อมันจะได้ไม่ลงปอด
สำหรับจุดฉีดวัคซีนสนามกีฬาจิรนครนะคะก็เปิด Walk in ทุกวันอังคารวันพุธแล้วก็วันศุกร์ค่ะตั้งแต่เวลา 8 โมงจนถึงบ่าย
ครับ
3นะคะ
อืม
ส่วนการฉีดวัคซีนให้กับเด็กอายุ 5-11 ปีค่ะขณะนี้จังหวัดสงขลาก็อยู่ในขั้นตอนการรวบรวมข้อมูลจากโรงเรียนต่างๆนะคะเพื่อจะขอรับการจัดสรรวัคซีนซึ่งคาดว่าจะเริ่มฉีดได้ประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์นี้นั่นเองค่ะ
อืมครับ